ในบางครั้งเราก็สงสัยในการตัดสินใจของตัวเองอยู่เหมือนกัน กับการที่เอารถไปเช็คระยะตามที่ศูนย์บริการกำหนด แต่ลงเอยด้วยการไปกางเต็นท์นอนที่ริมทะเล วันนี้เอ็มจะพาทุกคนเดินทางไปจุดเริ่มต้นของชายหาดทะเลฝั่งอ่าวไทยที่หาดทรายเม็ดแรก และต่อด้วยการพิชิตยอดเขากะโหลกกับวิวทะเลสวยๆ และจบลงด้วยการไปกางเต็นท์นอนบนชายหาดที่วนอุทยานปราณบุรี ก่อนที่จะตื่นขึ้นมาพร้อมกับแสงพระอาทิตย์ยามเช้าอันสวยงาม สวัสดีครับ Welcome to Msiri ครับ ก็เอ็มครับ ก็วันนี้เอ็มจะพาทุกคนไป กางเต็นท์นอนที่วนอุทยานปราณบุรีนะครับ ตั้งใจเลยอะ ตั้งใจแค่จะไป เข้าศูนย์บริการเช็คระยะรถนะครับ ก็ที่ใกล้สุดของเอ็มมันจะเป็นที่สุพรรณบุรี แต่ว่า สุพรรณบุรีเนี่ยเราไปเราขี่รถ ก็เป็นชั่วโมงแล้วนะครับ ระยะทางเกือบร้อยกิโลนะครับ ก็ เลยตัดสินใจว่าเดี๋ยวจะไปที่หัวหิน อ่าศูนย์ที่หัวหินแล้วเราก็ได้ไปแวะเที่ยวด้วยนะครับ เดี๋ยวจะพา เพื่อนๆขี่เลาะ ริมทะเลไปเรื่อยๆเนาะจะพาทุกคนไป งมหาทรายเม็ดแรกกันนะเออเราจะมาดูว่าเราจะเจอไหมทรายเม็ดแรกนะ เดี๋ยวขออนุญาตเตรียมของแป๊บหนึ่งครับไปครับอ่านี่เราจัดของเสร็จแล้วนะทุกคนก็เดี๋ยวออกเดินทางกันนี่เป็น รถของน้องกายนะครับ วันนี้ไม่ได้ออกเดินทางคนเดียวนะครับ วันนี้มีน้องกายไปด้วย นี่น้องกายเจ้าเก่านะครับออกเดินทางกันครับ ตีห้าสี่สิบหกนาที พร้อมออกเดินทาง เดี๋ยวต้องไปแวะเติมน้ำมันก่อนนะตอนนี้น้ำมันเหลือสองขีด ก็เดี๋ยวออกจากตัวเมืองกาญก็ จะวิวิ่งเข้าเส้นท่าม่วงนะแล้วก็ทะลุท่าเรือ ออก นะครับราชบุรีจากนี้ไปก็น่าจะใช้เวลาสักสองชั่วโมงนะ การไปถึงหาดทรายเม็ดแรกของเรา เออไปดูกันดิเจอไหมหาดทรายเม็ดแรก ไปครับ เดินทางลุย นี่ก็จะเป็นถนนหมายเลขสี่นะครับทุกคนก็เสียนั่นแหละเราก็จะวิ่งยาวๆไปเลยอีกสี่สิบสองกิโลถึงจะไปเลี้ยวซ้ายตัดเข้าหาดทรายเม็ดแรกนะครับก็เดี๋ยวเราเลี้ยวซ้ายตรงนี้ก่อนนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปแวะหาน้ำกินข้าวสักครู่นึง คนมาแวะกินข้าวกันนะครับ ก็แวะซื้อได้ข้าวเหนียวไก่ย่างมานะเดี๋ยวมานั่งตรงนี้แป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวค่อยไปหาดทรายเม็ดแรกนะครับ นี่ตอนนี้เราอยู่ที่ถนนแห่งการเรียนรู้ตามแนวโครงการถนนเลียบชายฝั่ง ทะเลด้านตะวันตกของอ่าวไทยจังหวัดเพชรบุรีนะครับทุกคนนี่ตรงนี้มันก็จะเป็นคล้ายๆกับอ่าป่าชายเลนนะนะ เอ๊ะจริงๆตรงนั้นเขามีร้านข้าวด้วยนะอยู่ดีด้วยนะเออผมก็ไม่รู้นะซื้อไก่มาเรียบร้อยแล้วไปเดี๋ยวเราไปนั่งกินกัน หลังจากที่เราหาอะไรกินลงท้องกันเสร็จแล้วนะครับ เราก็มุ่งหน้าไปหาดทรายเม็ดแรกกันต่อเหลืออีกสามกิโลนะครับทุกคน เราเห็นป้ายหาดทรายเม็ดแรกกันแล้ว นี่หาดทรายเม็ดแรกในที่สุด ว้าว ชิลดีเหมือนกันนะครับเนี่ยเออหามุมถ่ายรูปสวยๆดีกว่า อ่าเรามาถึงกันแล้วนะครับกับหาดทรายเม็ดแรก นี่ทุกคน ท้องฟ้าสวยมากนะวันนี้ ก็อากาศเย็นไม่ร้อน อู้ให้ทุกคนดูบรรยากาศ นี่ แต่ว่าเหมือนไม่ค่อยมีคนมาเที่ยวเนาะจุดนี้ ถือว่าเป็นจุดที่พักผ่อนสบายนะผมว่า เอาเสื่อโตมานั่งเงี้ยชิวๆได้เลยช่วงเย็นๆนะนะ นี่ครับ รถจอดไว้ด้านนี้ ก็เดินลงไปด้านนู้นก็จะเป็นชายหาดนะ เดี๋ยวผมพาไปดูนิดนึงแล้วกัน นะเดี๋ยวผมพาทุกคนมาดูตรงชายหาดนิดนึงนะครับ นี่ นี่มันก็เป็นพวกเอ่อ พวกก้อนหินพวก เศษหอยอะไรเงี้ยค่อนข้างเยอะเนาะก็จะไม่ลงไปลึกกว่านี้แล้วกันนะครับ แต่ว่าถ้าเลยไปอีกนิดนึงด้านในตรงนี้มันจะเป็นหาดทรายเรียบๆนะ ทรายดูเนี่ยดูค่อนข้างสะอาดเลยนะทราย เดี๋ยวไว้เราไปทะเลตรงปราณดีกว่านะครับ ไปไปกันต่อจุดต่อไปเดี๋ยว ผมจะไปเช็คระยะที่ศูนย์ Royal Enfield หัวหินนะครับ ไปไปกันต่อ ออกเดินทางดีกว่า ก็ต่อไปก็จะไป เช็คระยะสักครู่หนึ่งนะครับที่ ศูนย์ Royal Enfield หัวหิน เนี่ยทุกคนเราก็จะ วิ่งมาเส้นที่เป็นโครงการเลียบชายฝั่งทะเลนะ เดี๋ยวว่าจะเลี้ยว เข้าซ้ายนี้ไปดูทะเลสักนิดหนึ่งมีทางเข้าไหมเอ่ย เข้าไปก็ได้ เฮ้ยมันไม่มีทางเข้านะครับ แต่ว่าในแมปมันมี โอเคไม่เป็นไร ถนนวิ่งสบายมากเลยนะตรงเนี้ย ถนนคนในโครงการเลียบชายทะเลครับมันเลียบชายทะเลก็จริงนะแต่ว่าถ้าเป็นในเส้นตรงเนี้ย เราจะยังไม่ได้เห็นทะเลชัดเจนนะ เพราะว่าทะเลมันจะถัดซ้ายมือผมไปอีกนิดนึงนะครับจะเป็นทะเลถ้าเป็นเส้น แถวๆเส้น ปราณบุรีเส้นข้างหน้านะครับตรงนั้นเราจะ ขับรถริมทะเลของจริงเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะแวะไปตรงนั้นกันเดี๋ยวผมจะแวะไปถ่ายรูปตรง ต้นตาลสามต้นนะครับ แต่ว่าจุดแรกที่เราจะแวะตรงเนี้ย อ่าจะเป็น อ่า ศูนย์ Royal Enfield ก่อนนะเพราะว่าผมจะไปเอารถไปเช็คระยะนะครับจริงๆความตั้งใจหลักก็คือ มาเช็คระยะนั่นแหละจากบ้านผมไปเช็คระยะที่ศูนย์สุพรรณมันก็ระยะทางประมาณร้อยโลแล้วครับ จริงๆก็หาเรื่องเที่ยวแหละเออก็เห็นว่ามันมีศูนย์ตรงหัวหินด้วยก็เลยมาศูนย์ตรงหัวหินดีกว่าแล้วเราก็ได้เที่ยวได้เลยมาเที่ยวปราณบุรี กางเต็นท์นอนริมทะเลอะไรอย่างเงี้ยครับ เดี๋ยวเดี๋ยวก็สักหนึ่งคืนก็ตีรถกลับ สงบดีนะครับเส้นนี้รถไม่ค่อยเยอะด้วย แล้วก็แดดไม่ค่อยร้อนด้วยวันนี้อากาศเย็นสบายครับแล้วเดี๋ยวเจอกันที่ศูนย์ Royal Enfield นะครับไปครับ อีกประมาณห้าร้อยเมตรนะครับจะถึงศูนย์ Royal Enfield แล้ว อ๋อนี่ไง ใช่ปะ ใช่ทุกคนเนี่ยถึงแล้ว โอ้โห เรามาถึงแล้วนะครับศูนย์ Royal Enfield หัวหิน ตอนนี้ก็ เรียบร้อยแล้วนะครับ เช็คระยะรถเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวเดินทางกันต่อนะครับ ไปที่ ต้นตาลสามต้น นะครับ เนี่ยทุกคนข้างหน้าของเราถึงแล้วนะครับ หาดปราณบุรี เดี๋ยวเราจะเลี้ยวขวาเข้าสู่ทาง เขากะโหลกนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ปากน้ำปราณนะครับ ถนนเลียบริมทะเลสวยงามด้วย ไม่ได้มานานมากนะเส้นนี้จริงๆวิ่งจะเส้นใหญ่แล้วก็ลงใต้อย่างเดียวเลย เราเข้ามาตรงนี้ไม่ได้มานานแล้ว ตาลสามต้นอยู่ไหนเออเราจะมาล่าตาลสามต้นนะเห็นแล้วอยู่ด้านหน้านะครับ นี่ผมก็มาอยู่ที่ ต้นตาลสามต้นแล้วนะครับทุกคนนี่ด้านหลังผมเห็นไหมนี่ต้นตาลสามต้น แต่ว่ามีพวกสาวๆเขาถ่ายอยู่นะเออเราก็ไม่อยากไปกวนเขา ไม่อยากไปกดดันเขาก็ให้เขาถ่ายไป เดี๋ยวเราก็เก็บบรรยากาศรอบๆประมาณแค่นี้แล้วเดี๋ยวไปหาอะไรกินที่ ตัวเขากะโหลกกันนะครับ นี่วิว คนไม่ค่อยมานะ ช่วงนี้คนน้อย ครับ ถนนเส้นนี้ ถ้าใครเป็นสาย มอไซค์ปั่นจักรยานหรืออะไรเงี้ย ชิลเลยนะ แล้วก็วันนี้แดดไม่ค่อยร้อนด้วยขี่รถสบายเลยครับ มาถึงแล้วนะครับเขากะโหลกอยู่ด้านซ้ายมือของเราที่ มีอะไรกินไหมนะ วนหาที่จอดรถสักครู่หนึ่งนะครับ เรามาถึงแล้วนะทุกคนวนอุทยานท้าวโกษาหรือว่าหาดเขากะโหลกนั่นแหละ ตรงนี้จะเป็นเขากะโหลกนะครับ โอ้น้ำมันขึ้นว่ะกา ร้านตรงข้ามก็มีที่นั่งแบบนี้ด้วยนะ ก็ด้านหลังเขาจะมีเป็น พวกเครื่องเล่นด้วยนะ ใครมาก็มานั่งทานร้านตรงนี้ได้นะครับร้านอยู่หัวมุม มีที่นั่งสบายๆแบบนี้ อยู่ ติดกับ ตัวชายหาดนะ จริงๆก็ไปนั่งกินหน้าหาดได้แหละแต่ว่า มันเป็นไอร้อนนะครับ เราขอนั่งตรงนี้แล้วกัน เพราะเดี๋ยวยังไงเราก็ไปกางเต็นท์ที่ ริมชายหาดกันอยู่แล้วนะครับ นี่กับข้าวมาแล้วนะคนเดี๋ยวขอกินข้าวก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเราค่อยไปกางเต็นท์กัน
อยากได้พริกเม็ดอะ
อืม ก็เดี๋ยวเราเดินขึ้นไปดูจุดชมวิวเขากะโหลกกันนะครับ ทางศึกษาธรรมชาติเขากะโหลก แต่จุดชมวิวสองร้อยห้าสิบเมตร เอ๊ะแต่ตรงนั้นเขียนว่าสี่ร้อยเมตร เปิดแปดโมง ปิดห้าโมง ดูทางทุกคน ทางมันจะ คดเคี้ยวหน่อย นี่ทางขึ้นจะเป็น หินที่เขาทำไว้เป็นขั้นๆแบบนี้นะ ก็ยาวขึ้นไปตรงนี้ เราต้องมุดเข้าไปนะ อืมต้องก้มๆหน่อย นี่จุดชมวิวอีกร้อยเมตร นี่มันจะเป็นถ้ำ ด้านหลังผม ไป เราถึงแล้วครับทุกคน เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเรา ลงเขาไปแล้วก็ไป อุทยานปราณบุรี วันณอุทยานปราณบุรีไปกางเต็นท์กัน นี่ก็ สามโมงครึ่งนะ ก็หลังจากเราลงจากเขาจุดชมวิวเขากะโหลกนะครับ ก็ เดี๋ยวเราจะมุ่งหน้าไปลานกางเต็นท์เลยนะครับ เออวิวตรงนี้มันสวยนะ ถ้าตรงไปมันจะเป็นศาลเจ้าแม่ทับทิมทองนะครับ จริงผมก็ว่าจะขึ้นไปชมวิวบนนั้นอยู่ แต่ว่าเดี๋ยวเราไปกางเต็นท์ก่อน พรุ่งนี้อาจจะได้มาแวะนะ วิ่งกลับทางเดิมนะทุกคน เพราะว่าตามแผนที่ที่มาร์กไว้เมื่อกี้ที่ผ่านศาล ที่ผ่านศาลเจ้าตรงนี้มานะ มัน มันผิดนะทุกคน มันไม่ได้มาทางนี้นะ ไม่ได้มา ทางตามที่ จี พี เอส บอกนะ แล้วผมคิดว่าหลายๆคนคงผิดอ่ะ เพราะว่าดูจากรถที่หันหน้าไปแล้วนะ เพราะว่าพอเข้าไปแล้วมันเป็นสะพานไม้เก่าๆไม่สามารถข้ามไปได้แล้วเขียนว่าทางตันนะ ไฟบังคับแล้ว เราต้องขึ้นนี่แล้ว จะดูทางดิ ทางไม่ไหวจริงๆ ก็ต้องไปครับ เพราะว่าลากระชั้นชิดแล้ว อ่า จี พี เอส จ๋า คุณพาผมมาอะไรครับเนี่ย นี่เรามาถึงแล้วนะ วนอุทยานปราณบุรี เดี๋ยวเราไปติดต่อเจ้าหน้าที่กางเต็นท์ก่อนนะครับ โอ้โห ไปหลงกันได้ตั้งนาน ไม่รู้จะทันไหมเนี่ย พนักงานตรงเนี้ย เดี๋ยวเราติดต่อพื้นที่กางเต็นท์ ครับ
ยังไม่เคยมาใช่ไหมคะ
ครั้งแรกครับ
อืม
ตอนนี้เราติดต่อเจ้าหน้าที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็ไปหาที่กางกันแล้วก็ดูร้านค้าสวัสดิการนะว่ามีอะไรติดหรือเปล่า นี่ก็เดี๋ยวเราเลือกที่กางเต็นท์เป็นมุมนี้นะครับ มีต้นไม้สองต้น นี่ วันนี้ไม่ค่อยมีคนมากางนะ มีประมาณสักสี่หลังได้ นี่บรรยากาศทุกคน ก็เดี๋ยวขอกางเต็นท์ก่อน นี่กางเต็นท์เสร็จแล้วนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ สองหลัง ไม่มีคนเลยนะ มีอยู่เต็นท์หนึ่งตรงนู้นนะครับ แล้วก็ด้านนู้นมีประมาณสองสามเต็นท์ ไปทุกคนเดี๋ยว พาไปนั่งริมทะเลดีกว่า โอ้กลายไปแล้ว ก็เดี๋ยวไปเล่นน้ำกันนะครับทุกคน วันนี้อยู่วนอุทยานปราณบุรีนะ ไป ให้ทุกคนมาดูบรรยากาศทะเลวนอุทยานปราณบุรีตอนเช้านะครับ นี่เดี๋ยวพาทุกคนขึ้นไปดูตรงนี้ดีกว่า นี่มองเห็นหมดเลยทุกคน แสงพระอาทิตย์มันจะอยู่ฝั่งนั้นนะ แต่ว่าเราจะมองไม่เห็นตัวพระอาทิตย์ อืม นี่เป็นเขตอุทยานนะครับ ฝั่งนี้ ผมกางเต็นท์อยู่ริมนู้น อ่า น้องกาย อันนี้เราก็เริ่มเก็บเต็นท์กันแล้วนะทุกคน ตอนนี้ก็เจ็ดโมงกว่านะ เดี๋ยวเราเก็บเต็นท์ เก็บเต็นท์เสร็จแล้วก็ เดี๋ยวไปนั่งเล่นสักพักหนึ่งนะครับ เพราะว่าเจ้าหน้าที่เขามาเปิดแปดโมงครึ่ง เราก็เดี๋ยวเราก็ทำการคืน ของคืนเสาเต็นท์ให้เจ้าหน้าที่เขานะครับ แล้วเดี๋ยวเราก็ อาจจะไปหากาแฟอะไรกินแล้วก็ เดินทางกลับบ้านนะครับ ดูท้องฟ้าสวยมากเลย ก็เก็บของเสร็จแล้วนะครับทุกคน ก็เดี๋ยวไปหากาแฟกินกัน แล้วก็กินข้าว เพราะว่า ตรงอุทยานตรงเนี้ย เห็นมีร้านคาเฟ่อยู่นะครับ เดี๋ยวลองลองไปดูว่าวันนี้วันอาทิตย์เขาเปิดหรือเปล่า แล้วก็สวัสดิการด้วย นี่ครับ ก็เราจะกางเต็นท์อยู่ด้านริมชายหาดฝั่งนู้นเมื่อคืนนี้ แล้วก็ ด้านนี้จะเป็นร้านค้าสวัสดิการนะครับ แล้วก็มีคาเฟ่ด้วย นี่รถเราจอดตรงนี้หน้าคาเฟ่เลย ก็เดี๋ยวเรากิน กาแฟเสร็จครับ ก็เดี๋ยวจะเดินทางกลับบ้านแล้ว ส่วนด้านในตรงนี้เขาห้ามเอา รถเข้าไปนะ ได้เฉพาะจักรยานที่ปั่น ก็ด้านฝั่งนู้นจะเป็นห้องน้ำนะครับ พื้นที่ค่อนข้างกว้างนะ แต่ว่าเมื่อวานมีเต็นท์กางแค่ไม่กี่หลัง แนะนำครับ สถานที่นี้มาพักผ่อนกันเนาะ เดี๋ยวขออนุญาตไปกินกาแฟก่อน ก็ไปสั่งข้าวเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวรอข้าวมา ส่งก็เดี๋ยวนั่งทานข้าวเสร็จก็เดี๋ยวขี่รถกลับบ้านเลยนะครับ ก็คลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ พาทุกคนมาเยี่ยมชมอุทยานแห่งชาติปราณบุรีนะครับ ถ้าใครสนใจสามารถมากางเต็นท์ที่นี่ได้นะ มี ความสะดวกครบ มีห้องน้ำให้ มีศูนย์บริการให้ มีคาเฟ่ให้นะครับ อ่า ตอนกลางคืน ตอนกลางคืนที่นี่เนื่องจากว่ามันเป็นทะเลนะ มันจะไม่ค่อยมีลมเท่าไหร่ นะครับ อากาศจะค่อนข้างร้อนนะตอนกลางคืน ก็ใครมาก็แนะนำเอาพัดลมตัวเล็กมาด้วยนะครับ มันจะไป หนาวช่วงประมาณ ไม่เชิงหนาวครับ อากาศจะเย็นๆช่วงประมาณ ตีหนึ่งตีสองครับ อ่า ตีสี่ก็จะกลับมา อบอ้าวเหมือนเดิมนะครับ ก็ ยังไงก็คลิปนี้ฝาก กดไลค์นะครับ แล้วก็ติดตามให้ผมด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ จะไปที่ไหนฝากติดตามด้วยนะครับ ไปครับ บ๊ายบาย